สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จวนจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ น้ำใช้ทำอะไรมั่ง ก็ใช้ทำเกษตรกรรม ใช้อาบน้ำใช้ดื่ม ใช้หุงข้าวทำกับข้าวใช้หลายอย่างนะคะ แต่วันนี้พี่จวนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าเราจะดื่มน้ำยังไงให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรง หรือเราจะดื่มน้ำยังไงให้น้ำหนักเราลงนะคะ ก็ จากผลการวิจัยนะคะ ที่เขาแนะนำมาว่าควรดื่มน้ำวันละ8แก้ว อันนั้นก็ถูกต้องค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพก็ประมาณ8แก้ว หรือวันละ2ลิตร แต่ถ้าเราดื่มเพื่อลดน้ำหนัก เราควรจะดื่มวันละ3ลิตรนะคะ แล้วก็มีคนถามอีกว่า แล้วดื่มน้ำเย็นจะช่วย burn ไขมัน burn ยิ่งขึ้นไปหรือไม่ มันก็จริง แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยนะคะ ดื่มน้ำเย็น เพราะว่าร่างกายเราอุณหภูมิมันจะร้อน มันจะเผาผลาญอยู่แล้ว พอ เจอสิ่งเย็นๆเข้าไปในร่างกาย มันก็จะไปเร่งทำให้ร่างกายเราทำให้น้ำมันอยู่ในอุณหภูมิในร่างกายเราปกติ ฉะนั้นมันก็จะเร่งการเผาผลาญไป แต่มันเป็นแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แทบจะไม่มีผลหรือมีผลแค่เล็กน้อย เราจะดื่มเป็นน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือน้ำเย็นก็ได้ แล้วแต่คุณสะดวกเลยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยงกันนะคะ พอนี้ ดื่มน้ำยังไงให้ผิวพรรณสดใส ก็คือจิบน้ำทุกครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงจิบน้ำไป ผิวพรรณเราก็จะดีขึ้น แล้วอีกอย่างจะช่วยทำให้เรา burn มากขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำ1แก้ว ช่วย burn ช่วยเร่งการเผาผลาญ 90 นาทีค่ะ วันนี้พี่จวนมีทริคและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับน้ำมาฝากแค่นี้นะคะ ฝากติดตาม หรือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือน้ำหนัก ก็ inbox มาถามพี่จวนได้ค่ะ inbox เข้ามาตอนนี้เลยนะคะ พี่จวนยินดีประเมินสุขภาพให้ฟรีค่ะ